การแกนนำอาสาสมัครสุขภาพใจดีนะครับร่างกายก็มีสุขเนี่ยภายใต้สโลแกนเสริมพลังใจดูแลกายนะเพื่อผู้สูงวัยสมุทรสงครามเนี่ยก็จริงๆเป็นโครงการที่ภายใต้นโยบายของไลออนสากลนะครับก็จริงๆปีนี้นะครับไลออนสากลเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาวะที่ดีนะครับ ในส่วนของจังหวัดสมุทรสงครามเองนะครับแต่ท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยนะครับแต่ทุกท่านรู้ไหมครับว่าจังหวัดเล็กๆในประเทศไทยเนี่ยมีประชากรเพียงแค่ไม่ถึง สองแสน คนเนี่ยกลับมีผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรนะครับและบางตำบลเนี่ยยังมีสัดส่วนผู้สูงอายุเนี่ยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับและในผู้สูงอายุทั้ง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโรคเรื้อรังเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งโรคนะครับแล้วก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีภาวะซึมเศร้าปานกลางถึงรุนแรงตกใจใช่ไหมครับผมเองก็ตกใจเหมือนกันนะครับแล้วก็มีบางข้อมูลเนี่ยที่ชี้ให้ชัดว่าสมุทรสงครามเนี่ยเป็นลำดับต้นๆเลยนะครับที่มีผู้สูงอายุเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวเนื่องจากว่าลูกหลานเนี่ยออกไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในบ้านแน่นอนครับสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าตกใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องเร่งให้ความสำคัญนะครับ ลงลึกไปในรายละเอียดว่ามันมีช่องว่างและมีโอกาสของปัญหาเรื่องนี้เนี่ยอย่างไรบ้างเนี่ยเราก็พบว่าอันแรกเนี่ยมันยังขาดกลไกการเชื่อมโยงนะครับระหว่างกิจกรรมของชุมชนเองเนาะกับการบริการทางการแพทย์นะเรียกง่ายๆก็คือว่าจริงๆแล้วเวลาพูดถึงเรื่องสุขภาพจิตหรือโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครอยากคุยกันเท่าไหร่ก็เลยยังขาดกลไกเรื่องนี้นะครับอันที่สองคือในระดับตำบลเองเนี่ยหรือในระดับชมรมผู้สูงอายุเองเนี่ยอาจจะยังขาดแกนนำนะครับไม่มีแกนนำสุขภาพจิตในระดับตำบลนะครับไม่มีคนที่คอยดูแลแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะก็จะมีกิจกรรมบางครั้งคราวจากรพสตบ้างมีกิจกรรมจากโรงพยาบาลบ้างนะแต่ก็คิดว่านานๆทีจะมีกิจกรรมเรื่องนี้สักทีนะครับกิจกรรมในเชิงป้องกันเนี่ยมีอยู่บ้างแต่ว่าอาจจะยังไม่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็อาจจะยังไม่ได้ถูกทำกิจกรรมกันอย่างเป็นระบบเท่าที่ควรสุดท้ายชุมชนอาจจะขาดเครื่องมือนะในการดูแลจิตใจนะครับที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุแน่นอนว่าผู้สูงอายุมีความแตกต่างจากคนรุ่นอื่นนะครับคนรุ่นอื่นจะมีวิธีการที่แตกต่างหลากหลายแต่ว่าผู้สูงอายุอาจจะยังขาดเครื่องมือที่เขาได้ได้ดูแลจิตใจ สิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้เนี่ยเราคิดว่าหนึ่งก็คือว่าอยากจะพัฒนาให้แกนนำเนี่ยหรืออาสาสมัครเนี่ยที่เป็นตัวแทนของชมรมผู้สูงอายุเองเนี่ยมีทักษะในการดูแลสุขภาพจิตเพื่อที่จะเอาไปใช้กับชมรมหรือเพื่อนๆในในตำบลของตัวเองนะอันที่สองคือว่าอยากให้มีกระบวนการเนาะหรือก็เทคนิคนะในการที่จะคัดกรองแล้วก็การส่งต่อผู้มีความเสี่ยงเนี่ยให้เข้ารับการรักษาสามที่สำคัญก็คือว่าเราอยากกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมสุขภาพจิตอย่างต่อเนื่องในจังหวัดเรานะอยากทำให้เป็นต้นแบบนะครับในการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะอยากให้คนหันมาสนใจเรื่องนี้มากขึ้นนะครับเพราะเราอยากให้ผู้สูงอายุในจังหวัดเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยเราจะน่าจะได้แกนนำเครือข่ายสุขภาพจิตผู้สูงอายุนะในระดับตำบลนะครับเพิ่มมากขึ้นเป็นเครือข่ายการทำงานร่วมกันนะครับ เป้าหมายโครงการนี้นะเราคิดว่าเราจะโฟกัสไปที่ตัวชมรมผู้สูงอายุนะครับเราอยากรับสมัครแกนนำนะครับของชมรมผู้สูงอายุนะครับสักสิบตำบลนะตำบลละห้าคนประมาณห้าสิบคนเนี่ยมาพัฒนาศักยภาพนะครับให้มีทักษะนะครับแล้วก็มีความรู้นะครับมีความสามารถที่จะไปจัดกิจกรรมในตำบลของตัวเองได้นะครับ เราคิดว่าจะแบ่งโครงการนะครับเป็นสามช่วงหลักๆนะครับช่วงที่หนึ่งก็คือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับการเฟ้นหานะว่ามีชมรมผู้สูงอายุที่ไหนสนใจบ้างอยากจะส่งทีมงานมาเป็นอาสาสมัครกับเรานะครับอย่างที่สองนะครับก็จะเป็นการอบรมนะครับพัฒนาศักยภาพแกนนำนะครับให้มีความรู้ทักษะนะครับในการที่จะเป็นอาสาสมัครนะครับในการดูแลสุขภาพใจให้กับผู้สูงอายุนะครับ เราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรนะครับอาจารย์ดรอัจศรีหอำไพนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุนะครับในส่วนที่สองเนี่ยก็ได้ความร่วมมือนะครับจากกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดนะครับโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าสมุทรสงครามนะครับที่มาให้เครื่องมือนะครับแล้วก็แนวทางในการคัดกรองสุขภาพจิตของผู้สูงอายุนะเรียกง่ายๆว่าเราจะได้ประเมินตัวเองได้แล้วก็มีความสามารถในการประเมินเพื่อนๆด้วยจะได้รู้เท่าทันตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็เราจะมีกระบวนการในการเสริมทักษะนะเรื่องของ การเคลื่อนไหวนะครับเพื่อพัฒนาสุขภาพใจนะครับอันนี้ก็เป็นทักษะหนึ่งนะที่สำคัญนะครับอีกทั้งเรายังเติมทักษะเรื่องของการฟังนะครับเพื่อที่จะไปใช้ในการรับฟังนะให้คำปรึกษานะครับกับเพื่อนๆผู้สูงอายุในในตำบลของตัวเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราอยากมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะครับกรณีที่เราพบผู้มีภาวะเสี่ยงเนี่ยเราจะส่งต่อเรื่องนี้ไปที่โรงพยาบาลส่งต่อเรื่องนี้ไปให้กับคนที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้างแล้วก็ทุกท่านเนี่ยจะกลับไปพร้อมกับกิจกรรมนะครับกิจวัตรสุขใจนะครับสิบห้านาทีอันนี้เราอยากให้ทุกชมรมผู้สูงอายุเนี่ยทำก่อนเริ่มการประชุมนะครับเพื่อให้ฟื้นฟูสภาพจิตใจนะครับเพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้แล้วก็เท่าทันเรื่องสุขภาพจิตนะครับ ผลลัพธ์ที่เราคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นกับโครงการนี้คือเราอยากได้อาสาสมัครนะครับสามารถใช้เครื่องมือในการคัดกรองได้นะครับเราอยากให้ทุกชมรมมีกิจกรรมกิจวัตรสุขใจนะครับสิบห้านาทีก่อนเริ่มการประชุมนะครับเราอยากมีโฟลว์ในการส่งต่อสุขภาพจิตในพื้นที่นะอยากให้รู้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมีภาวะเสี่ยงต้องคุยกับใครต้องส่งต่อไปที่ไหนนะครับแล้วก็เกิดเครือข่ายแกนนำอาสาสมัครที่ที่เข้มแข็งนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามานะครับก็อาจจะทำให้ทุกท่านเห็นภาพบ้างนะครับแต่ถ้ามีโอกาสในเดือนต่อไปเนี่ยก็อาจจะได้เล่าเรื่องนี้โดยละเอียดให้ทุกท่านฟังอีกทีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณครับ